สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกม Tom and Jerry กันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าใครบอกว่าจะมาอีกเช่นเคยอะก็เคยถ่ายไปแล้วเนาะ แล้วพอดีผมก็ลบไปนะ เพราะว่าเนื่องจาก จะว่าไงดี เนื่องจากมันค้าง ค้าง ค้างโคตรๆเลย แต่ตอนนี้แน่นอนว่าน่าจะหน้า Wi-Fi น่าจะดีแล้วละมั้ง ก็โอเค ก็น่าจะต้องมาลองเล่นดูนะครับท่านผู้ชม มา <coughs> ชึบ ปึ๊บ เปิด ปิด เปิด เอารับอะไรนู่นนี่นั่นก็รับหมดนะ วันนี้จะมาจัดงานจัดการแมวโดยการใช้เจ้าตัวใหม่นะฮะที่ผมเพิ่งเห็นนะฮะก็คือเจ้าโดโด้นะ โดโด้ สวัสดีเจ้าทัฟฟี่ ทัฟฟี่นี่วิ่งไม่อยู่เฉยๆมั้งเลยเหรอ <coughs> ถ้าเป็นผมนะ ผมจะให้มันลากมาตรงกลางแต่ตอนเนี้ย แล้วก็ให้มันชี้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยไปดึงค่อยดึงไปนู่นต่อนะ ถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนั้น แต่ดูวันนี้โหอ่านไม่ออกเลยดูโคตรตาลาย ก็นานใช่ไหมเลย การรอเป็นสิ่งที่ไม่น่าสำคัญเลย แต่มันก็ต้องรอเนาะ มาแล้ว มาแล้ว
เอ้ย
และนิว อ๋อ โอเค แล้วต้องทำอย่าง ไมโครโฟนถูกใช้งานโดยแค่ ผมได้ยินมาว่าถ้าไฟล์เต็มต้องโหลด terabox ซึ่งผม ลืมแล้ว terabox เขียนยังไง ไม่น่าใช่นะเอาไว้เดี๋ยวก็ลบตัวทีมันนี่น่าจะเป็นนี่ไง terabox โอเคครับแต่ลองดู terabox ไหนซิว่าจะตามโฆษณาหรือเปล่าแล้วใช้ง่ายหรือเปล่าผมไปดูวิธีมาแล้วนะฮะก็คือในโฆษณาแหละ โฆษณาบอกว่ามันใช้ง่ายแล้วเขาสาธิตใช้ให้ดูนะโอเคงั้นผมลองใช้ดูนะครับท่านผู้ชม แล้วลองกลับไปเล่นทอมแอนด์เจอรี่ต่อแล้วกันนะโอเค ระหว่างนี้ก็รอ มาโหลด ระหว่างรอโหลดผมว่าผมไปดูแอปอื่นก่อนดีกว่าอ้าว อากิดิเตอร์ อยากโหลดแฮะ แต่ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก บล็อก กล่อง กล่อง บล็อกอีเวนต์ ทำแค่2แอปเอง อยู่ในห้องนี้ โอเค ไอ้นะ ไอ้ นบไปเสร็จยัง เสร็จละ ออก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  รอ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  terabox มาละ จึ๊บ ไหนลองเข้ามาใน terabox ดูหน่อยสิ เห็นด้วยแล้วกัน ขี้เกียจอ่าน เฮ้ยเพราะมันคำยาวไง โอเค ก้อนเมฆและมีลูกศรขึ้น ทำไมก้อนเมฆมันช่วงนี้มันขึ้นไปบนอวกาศหรือไง โห 1020G โอ้โห my god อ๋อ นี่เขาบอกว่าสามารถเหลือแล้วเราเอา Facebook ไปแล้วกัน ไปเดี๋ยวสมัครก่อน อันนี้คือสมัครแล้วใช่ไหม เปิดใช้งาน เข้าใจละ อนุญาต ขำ ทำไมคนเล็กกว่าลูกศรอีกอ่ะนี่ไงที่เขาบอก ไม่ต้อง อันนี้นะก็คือถ้าผมบอกจะให้นะถ้าผมบอกให้อ่ะถ้าผู้ชมเคยดูฮักกี้วักกี้ได้ยังอะ Poppy Playtime ที่ผมจ่ายนะ อันนี้เนี่ยผมโหลดไอ้เนี่ยไม่รู้ทำไมมันขึ้นมาให้ผมโหลดเนี่ย เขาบอกให้กดรูปบวกนะรูปบวก ลืมชี้ชิบหายละ โหรับเพชรคูณ7มีใน My Singing Monster เปล่า ไม่เอาดาวออฟไฟนะมีเยอะแล้ว เอกสารวิดีโออัปโหลดระยะไกลอัปโหลดระยะไกลแล้วกัน ตรงนี้ก็ลืมแล้วเหมือนกันนะท่านผู้ชม <coughs> ไหนดูสิ ไฟล์ BT ปะ ลืมแล้วเหมือนกันน่ะ อัปโหลดไฟล์ BT คืออะไรไม่รู้ เรียกดูไฟล์ในแอปอื่นๆ <coughs> มันคืออะไรวะเนี่ย ผมเริ่มไม่เข้าใจละผมเริ่มไม่เข้าใจละ เอ้ย เริ่มไม่เข้าใจละ ไปหนึ่งหาวิธีก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหกระดับเลย ตรงนี้แหละที่ผมงงออกไปดิ ในโฆษณาอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคจำได้แล้วครับท่านผู้ชม เขากดที่รูปบวกนะเขากดที่ภาพถ่ายครับท่านผู้ชม ภาพถ่ายหรือวิดีโอก็ได้ นี่ อันน่า <coughs> แล้วก็เลือกได้เลย แสดงภาพเฉพาะ ที่ไม่อัปโหลด เอาไปหมดเนี่ย เอาไปหมดเอาไปหมด เอาไปหมดเลย เอาไป เอาไป ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยว แล้วใครถ่ายวะเมื่อกี้ ไม่รู้โอเค รูปน้องทั้งหมด ยัดลงไปในนี้เลย รูปดินน้ำมันไดโนเสาร์ที่ผมปั้นเอาไว้นะ โอเค ผมรีบเลื่อนลงนะ นี่ด้วย อะไร ไม่พอแล้วเหรอ หรือว่ามากเกินไปหรือว่าไม่พอละ คุณมีรูปภาพสวยๆไหมใหม่มา สวยๆใหม่ ไหมหรือใหม่ฮะ อ่านออกนะ แต่ว่า คำมันไม่เข้าใจเลย ยัดเข้าไปให้หมดครับท่านผู้ชม ไม่ กี่ภาพกี่ภาพยัดเข้าไปให้หมดครับ นี่ นี่ ดี นี่ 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 ยัดลงไปให้หมดครับ ตี นี่ นี่ นี่ไปด้วย อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไป อันนี้ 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 พวกนี้ไม่ต้อง นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอเค แค่นี้แหละครับ <coughs> อัปโหลดครับ ทำไมอ่ะ อัปโหลดไง นี่ เดี๋ยว ยังไม่ให้ก่อน ยังไม่ได้พิสูจน์ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าพิสูจน์ได้ก็คือต้องไปดูที่ไฟล์นะ ไปดูที่ไฟล์ก่อน ไฟล์ลดลงหรือไม่ จำได้นะว่า 29 นี่มันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลงวะเนี่ย ที่ผมจำได้นะ มันคือ 29.34 หรือ 93 เดี๋ยว ที่จริงมันเป็น 29.29.93 หรือไม่ก็ 94 เนี่ย แล้วทำไมรอบนี้มันเป็น 30.24 ได้อะเอางง โฆษณาหลอกเรา หรือว่าไม่ หรือว่าเขาหลอกเรา ใช่ เพราะว่าในโฆษณาเนี่ยเขาทำให้เราดูนะ แต่เขาไม่ได้ย้อนกลับไปหาไฟล์เว้ย ใช่ไหม ก็ว่า ถ้าจะแบบว่ามันจะลบไฟล์ถ้าเขาอัปโหลดไปนะใช่ไหม แปลว่า ไฟล์ตัวนี้มันน่าจะลดลงนะฮะ แต่ว่านี่มันเพิ่มขึ้นนะ อ๋อ มันน่าจะเป็นไอ้นู้นแน่เลย ตรงที่ผมโหลดได้เลย แล้วทำไมมันไม่ลดลงมั่งเลยอ่ะ ท่านผู้ชมว่าไหม แล้วทำไมมันโหลดนานจัง เฮ้ย แป๊บนึง แล้วมือถือค้างด้วย ชิบหายละ หรือว่าโฆษณามันอยู่ทรยศเราวะ ท่านผู้ชมว่าไหมนั่นไง ยังเป็น 30.24 เหมือนเดิม Wi-Fi ผมก็มีนะ แต่มันไม่หยุด มันไม่โหลดให้ผม โอ้ย มันยากที่จะบอก โอ้โห นี่ต้องทำยังไงเนี่ย เออจริงด้วยท่านผู้ชมมันโหลดนานขึ้นนะ แป๊บนึง โอ้ย ท่านผู้ชมมาเมื่อกี้ผมกลับไปในแอป terabox แล้วครับ และทำการแบบว่าอัปโหลดวิดีโอให้หมดไปเลย <laughs> อัปโหลดวิดีโอเข้าไปอีกแล้วผมพอผมกลับเข้ามาในไฟล์พบว่า มันขึ้นมาอีกหนึ่งGB หรือ MB ไม่รู้อะ เนี่ยมันเป็นจากที่ท่านผู้ชมเห็น 30.24 ใช่ไหมฮะตอนนี้มันกลายเป็น 30.25 ไปเลยนะครับ ใช่ฮะ โฆษณาหลอกเรา <laughs> โฆษณาหลอกเราครับท่านผู้ชม โอ้ยไม่คิดเลยว่า terabox มันจะทรยศขนาดนี้ ไปซะออกไปจากโทรศัพท์กู แล้วอย่ามาผลิตไฟล์ที่นี่ เพราะที่นี่ไม่ต้อนรับออกไป เฮ้ย อันนี้ก็วันเรื่องเกลียนๆว่าจะเป็นวันดีๆสักหน่อยแต่ตกลงร้ายๆมากๆเลยฮะ ตกลงก็ เป็นแค่เกลียนๆเนาะ ก็แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ คือตอนนี้ไม่มีกำลังใจมากเลยอะตอนนี้ คือแบบว่าไฟล์มันเต็มแล้วไม่รู้จะทำไงดี ถ้าไฟล์เต็มแล้วก็ ไม่แน่ใจนะว่าผมจะถ่ายคลิปได้ต่ออีกไหมนะแต่ก็ ถ้าทำได้ผมก็จะทำนะโอเคก็ ก็แค่นี้อ่ะ